สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับมือถือทั้งสองตัวนี้มานะครับ ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ กับเจ้าตัว POCO M8 Pro ห้า จี ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ตัว Redmi Note สิบห้า Pro ห้า จี ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะครับ แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปส้มหรือแอปฟ้า หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ซึ่งพีก็กดมาที่ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน มาดูว่าทั้งสองตัวในการใช้งานในการเปรียบเทียบจะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องด้านหลังจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตั้งแต่โมดูลกล้องเลย ก็ถือว่าด้านหลังทำดีไซน์ออกมามีความสวยงามเลยกับทั้งคู่นี้นะครับ นี่อันนี้คือดีไซน์ในการออกแบบแล้วก็การเก็บ detail ถือว่างานประกอบทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงสับตัวสเปคของด้านหลังนะครับ นี่สีสันถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบของตัว POCO M8 Pro ห้า จี มีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลย ซึ่งพี่รู้สึกว่าทำตัวฝาหลังเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานจริงครับ ตอนนี้สามารถป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นสูงสุดคือ ไอ พี หกเก้า เค เลยกับทั้งสองตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้คือ Note สิบห้า นะ ซึ่งพี่รู้สึกว่าความแข็งแรง body ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ถือว่าทั้งคู่มีความแข็งแรงในการออกแบบพอสมควรเลยในการใช้งานนะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ถือว่าเก็บ detail ออกมาได้มีความสวยงามจริงครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์จาก Xiaomi ทั้งคู่นี้นะครับผม ในส่วนของตัว body น้ำหนักก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ตัว Note สิบห้า Pro ให้มาคือ body คือ สองร้อยสิบ กรัมในการพกพานะครับ ในส่วนของเจ้าตัว เอ็ม แปด Pro ให้มาสับ body คือ สองร้อยหก กรัม ในการใช้งานจริงก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมกับทั้งคู่นี้นะครับ นี่อันนี้คือดีไซน์ในการออกแบบนะครับผมในความสามารถแล้วก็ทั้งคู่สามารถรองรับในการป้องกันในการตกกระแทก ก็ถือว่าทำออกมาดีมาก อันนี้ผ่านการในการป้องกันในการตก สองจุดห้า เมตรนะครับ ถือว่าทั้งคู่มีความถึกความทนแล้วก็ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้คือด้านข้างนะครับผมของทั้งคู่นี้ด้านข้างให้มากับความบาง แปด มิลลิเมตรนะ ตัว Note สิบห้า Pro ของ เอ็ม แปด Pro ให้ความบางมาเพียงนะครับผมตัวนี้ แปดจุดสาม มิลลิเมตรทั้งคู่นะความบางถือว่าทำออกมาไม่ได้แตกต่างกันมากลำโพงคู่ Dolby Atmos ให้มาเหมือนกันลำโพง สอง ตัวผม อันนี้พอร์ต Type C แล้วก็ Support สอง ซิม เครือข่าย ห้าจี เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับผมบริเวณด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะผมนี่ครับ อันนี้ด้านข้างมีปุ่ม power มีปุ่มที่ใช้ในการเพิ่มเสียงเสียงให้เรามาแล้วก็หน้าจอตัวนี้สามารถทำการสแกนด้วยมือ โดยการปลดล็อกทั้งคู่สามารถทำการปลดล็อกได้มีความรวดเร็วในการปลดล็อกไม่มีความแตกต่างกันนะครับผมในการใช้งานจริง อันนี้หน้าจอให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมกับหน้าจอที่บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก สู้แสงให้มาเท่ากันนะ สามพันสองร้อย นินนะครับคือสุดจริงกับหน้าจอที่ให้มา หกจุดแปดสาม นิ้วเท่ากัน เป็นหน้าจอที่ใช้ตัว AMOLED ครับ สีสันมีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลยถือว่าทั้งคู่ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงสับตัวหน้าจอและสีสันถือว่า skin tone บอกเลยว่า work มาก รองรับตัว เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision นะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้มาเป็นหน้าจอ หนึ่งจุด ห้า เค แล้วก็ Gorilla Glass เวอร์ชันใหม่ด้วย มีความแข็งแรงทั้งคู่ให้มาสเปคหน้าจอเท่ากันนะครับผมกับตัว POCO M แปด Pro ห้า จี แล้วก็ Redmi Note สิบห้า Pro หน้าจอเกรดพาเนี่ยทุกอย่างคือเหมือนกันนะครับผมในการใช้งานผมอันนี้ความไหลลื่นกับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยหน้าจอให้มาก็ถือว่า touch กดมีความ smooth นะในการใช้งานกล้องหน้าให้มาตัว POCO M แปด Pro ให้กล้องหน้ามาจะเยอะกว่าตัว Redmi Note สิบห้า คือกล้องหน้าให้มาเจาะรูคือ สามสิบสอง ล้านพิกเซลผมในส่วนของตัวผม Redmi Note สิบห้า ให้มาคือกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับผมในส่วนความแตกต่างของตัวกล้องนะครับสำหรับกล้องหน้านะครับนี่บอกเลยว่าทั้งคู่มีความลื่นไหลในการให้ในการกด สามารถแบ่งหน้าจอทั้งคู่ก็มี support ในการใช้ฟังก์ชันต่างๆ ก็มีให้ครบครันนะครับ เช่นแอปนี่คลังภาพนี่สามารถทำการใช้งาน Multi Window ทั้งคู่ก็มีให้เรามาในการใช้ Multi Window ซึ่งพีทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ มีความไหลลื่นจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก แล้วก็แบ่งหน้าจอก็แบ่งได้ง่ายมากกับตัวฟังก์ชันของทั้งคู่นี้นะครับนี่ support ได้ง่ายจริงครับ แล้วก็มีความไหลลื่น มีความ smooth จริง ซึ่งพีไปสัมผัสมากับตัว ยู ไอ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่าย แล้วก็ควบคุมได้จริงนะครับ นี่มีแอปตัว Remote Control ของ Xiaomi ให้มาในการควบคุมโดยใช้ ไอ อาร์ หรือว่า Remote Control ควบคุมเครื่องใช้ไฟถึง สิบห้า ประเภท หรือว่าให้มาเยอะจริงในการควบคุมนะครับ ก็ถือว่า work มากผมในการใช้งานตัวนี้ผม มาดูว่า ยู ไอ ในการตั้งค่าจะมีความแตกต่างกันอย่างไรในการใช้งานผม อันนี้คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ ทั้งคู่ก็เป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส นะครับผม สองจุดศูนย์ หรือว่า Android สิบห้า แต่อนาคตสามารถทำการอัปเดตได้เท่ากันนะครับ ก็คือเป็นตัว Xiaomi Hyper โอ เอส สามจุดศูนย์ รอตัว Xiaomi ทำการปล่อยอัปเดตให้กับทั้งคู่นี้ ปัจจุบันเป็นตัว Android สิบห้า อยู่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแหละในปี สองศูนย์หก ผมตัวนี้ให้มาพีซื้อมาเป็นรุ่น base model ทั้งคู่กับแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกสูงสุดนะผมบวกเพิ่มอีกสี่กิกก็ได้หกกิกก็ได้แปดกิกก็ได้ แล้วก็ ซี พี ยู ให้มาตัวนี้ Snapdragon เจ็ด เอส Gen สี่ นะครับ เร็วแรงมากนะครับ อันนี้ให้มาเป็นตัว MediaTek Dimensity ผมตัวนี้ เจ็ดสี่ศูนย์ Ultra ความเร็วสัพพีนะ Octa Core ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เลย อันนี้ให้มาความเร็วคือผม สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ อันนี้ให้มาความเร็วคือ สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าทำความเร็วออกมาได้สัพพีนะ ถือว่าสูสีกันมากในการใช้งานจริงนะครับ นี่ความไหลลื่น ถือว่า smooth มากผมทั้งคู่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมากจริงๆนะครับผมในการใช้งานจริง แบตก็ให้มาเกือบๆเท่ากันเลย อันนี้ให้มา หกพันห้าร้อย นะครับผม มิลลิแอมป์อาวของ POCO M8 Pro ห้า จี ตัว Note สิบห้า Pro ให้มาคือ หกพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์อาวพร้อมด้วย fast charge ให้มา สี่สิบห้า วัตต์สำหรับตัวนี้ อันนี้ fast charge ให้มาเยอะมากคือ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ถ้าในเรื่องของสเปคในการชาร์จจัดเต็มคือ POCO M8 Pro ให้ fast charge มาจัดเต็ม ROM แรมใช้งานคือบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก ความไหลลื่น ความ smooth ก็ถือว่าให้มาจัดเต็มทั้งคู่ Support Wi-Fi หก แต่ตัว POCO M8 Pro ห้า จี Support คือ Wi-Fi หก อี ได้มากกว่าเจ้าตัว Redmi Note สิบห้า Pro แต่รวมไม่ได้แตกต่างกันมากในความเร็วในการใช้งานนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ Support Bluetooth ห้าจุดสี่ เหมือนกันผมลำโพงคู่ก็ขับเสียงโดย Dolby Atmos ในการปรับ Equalizer ก็ปรับได้เหมือนกันนะผมที่ลำโพง Dolby Atmos นะผมนี่ครับ อันนี้ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้เอฟเฟกต์เสียงปรับได้เหมือนกันนะครับผมกับตัวเอฟเฟกต์เสียงเนาะปรับเป็นล็อกนี่ผมก็ได้ ปรับเป็นแจ๊สก็ได้ป๊อปคลาสสิกฮิปฮอป blues อิเล็กทรอนิก เมทัลถือว่าในการปรับก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายในการปรับตัวเสียงนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยกับฟังก์ชันในการปรับตัวเสียงแล้วก็คุณภาพนะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าเสียงดีนะผมทั้งคู่นี้นะ อันนี้คือ ยู ไอ ในการปรับแต่งเห็นไหมว่า ยู ไอ ต่างๆ ไม่มีความแตกต่างกัน ยู ไอ Wi-Fi ก็เหมือนกัน Bluetooth ก็เหมือนกัน เครือข่ายมือถือก็เหมือนกัน ณ ปัจจุบันตัวนี้ROM ของ POCO และ Redmi ทำ ROM ออกมาบอกเลยว่าแทบจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นฐานมาจาก Xiaomi นะครับผมกับทั้งสองตัวนี้ครับ นี่อันนี้คือหน้าจอล็อกก็ปรับแต่งได้ในการใช้งานหมวดยกเพื่อ บุกหรือว่าแตะสองครั้งแล้วสแกนนิ้วมือหรือว่าต่างๆ ก็มีให้เราใช้งานผม แล้วก็นี่อันนี้ความสว่างปรับเป็นทีมมืดทั้งคู่ก็มีให้เรามาในการปรับนะครับ คือบอกเลยว่าเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะผมในการปรับตัวทั้งคู่นะครับ นี่ refresh นะครับผมปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นี่ก็เหมือนกันเลยในการปรับนะครับ แต่สเปคโดยรวมนะ POCO M8 Pro จะมีสเปคที่ดีกว่านะครับผมในเรื่องของการชาร์จ หรือว่าของกล้องหน้าที่ให้มากกว่านะครับ อันนี้ความแตกต่างนะ แต่รวมสัพพีนะไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะ ถ้าเอาเชิงตรงใช้งานจริงนะครับผมนี่ อันนี้คือเรื่องสเปคที่มันขอบแตกต่างกันเฉยๆนะครับ อันนี้แอปก็โคลนได้เหมือนกัน แบ่งหน้าจอโคลนแอปได้ คือโคลนได้เกือบทุกแอปได้เหมือนกันนะครับผมพีก็ใช้งานมา ก็ถือว่าหน้าจอ touch ติดนิ้วดีมากกับทั้งคู่นี้ และมีความ smooth มาดูว่าสเปคกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังที่ให้มาก็ถือว่ามีความแตกต่างกันนะ อันนี้ให้มาเซ็นเซอร์แบบใหม่ที่มีความคมชัด สองร้อย ล้านพิกเซล ก็จะมีความแตกต่างกันนะ แต่ถ้าคุณภาพที่เลนส์ให้มาจัดเต็มเช่นกันเอาเลนส์มือถือระดับเรือธงมาใส่ <laughs> ตัว POCO M8 Pro ให้มาเป็นเลนส์ตัว Light Fusion Series แปดร้อย กับความคมชัด ห้าสิบล้าน Ultra Wide ให้มา แปด ล้านเท่ากัน ถ่ายวิดีโอ สี่ เค สามสิบ เฟรม มีการสั่น โอ เอส ให้มาเท่ากัน กล้องหน้าอันนี้ สามสิบสอง อันนี้ ยี่สิบ ล้านผม มาดูว่าพี่ไปสัมผัสตัว ยู ไอ ของตัวกล้องจะมีเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือ ยู ไอ นะ ถือว่ากล้องเข้ามาก็มีความรวดเร็วในการใช้งานผมนี้ครับ อันนี้ Ultra Wide ให้มา ศูนย์จุดหก เท่ากัน แล้วก็นี่นี่คือ normal แต่ในการซูมที่ใช้ตัวฟังก์ชันที่ฟังก์ชันเสริมได้ คืออันนี้ สอง เท่านะครับ ที่ ยู ไอ อันนี้ สี่ เท่า แต่สามารถทำการซูมได้สูงสุดตัวนี้ครับผมนี่ครับ คือเดี๋ยวผมนี่ ยี่สิบ เท่า อันนี้ให้มาในการซูมคือนี่เท่าเข้ากันไหมนี่ผม สามสิบ เท่านะครับคือในการซูมจะมีความแตกต่างกันนะครับผมถ้าเลือกในการใช้งานจริง อันนี้ สามสิบ เท่าสูงสุด อันนี้ ยี่สิบ เท่าสูงสุด เพราะว่าอันนี้กล้องมาความคมชัดมากกว่าผม สองร้อย พิกเซลนะครับ นี่ อันนี้วิดีโอผมให้มา สี่ เค สามสิบ เฟรม ให้ Ultra Wide ให้มาก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมผม ถือว่าวิดีโอให้มาดีมาก แล้วก็ Ultra เอช ดี นะครับ นี่พี่ก็ไปสัมผัสในการถ่ายทั้ง normal แล้วก็ภาพบุคคล หมวดโปรก็ให้มา คือเหมือนกันเลยกับตัว ยู ไอ ผมไม่ได้แตกต่างกันมากนะ ในการใช้งานมีเอกสาร slow motion วิดีโอเคลื่อนไหวเร็วพาโนรามาทุกอย่างคือเหมือนกัน มาดูว่าตัวรูปภาพเป็นอย่างไรบ้างหลังจากพี่ไปทำการใช้งานมานะครับผมนี่ครับ อันนี้คือตัวสีผม สีสันบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีความสวยงามอะในการใช้งานทั้งคู่แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบ white balance ของสีตัวไหนสัพพีนะทั้งสองตัวทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก มีความสวยงามนะครับ แต่เลนส์ของ Light Fusion นะครับผมซีรีส์แปดร้อย ของ POCO M8 Pro เนี่ยให้มาเหมือนกับมือถือรุ่นท็อปของ Redmi นะครับผม Note สิบห้า Pro Plus เลยอะถือว่าให้มาจัดเต็มมากผม แต่โดยรวมก็ไม่ได้แตกต่างกันมากแล้วแต่คนชอบว่าชอบคุณภาพเลนส์แบบไหนนะครับ ส่วนตัวนะ ถ้ามีความเก็บ detail นะ ตัว POCO M8 Pro เก็บ detail จะมีความสวยงามที่เก็บ contrast ของภาพดู สังเกตไหมว่าหลังคา คือตัวแต่ภาพเดียวกันนะเสียงเดียวกันทุกอย่างคือเหมือนกันทุกประการ แต่ตัว M8 Pro ดูเก็บ detail ของภาพหลังคาออกมาได้ดีพอสมควร แต่ถ้าใครชอบความชัดในการซูมก็ไปตัว Redmi Note สิบห้า Pro ผม เพราะว่าตัว POCO M8 Pro ก็อาจจะซูมไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่รวมก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกนะผม อันนี้คือวิดีโอนะครับ นี่ ทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ทดสอบในการ คือลำโพงนี่เสียงบอกเลยว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก พี่ขอปิดก่อนนะครับผมลำโพงเสียงโคตรดี ดูดเสียงไหมก็ถือว่าดูดดีทั้งคู่ผมในการใช้งานนะผมนี่ครับพี่ขอกดเลยนะครับ นี่ บอกเลยว่าอันนี้พี่ถ่ายที่ สี่เค นะผม คือบางครั้งนะยังไม่อัปเดตเป็นเวอร์ชันที่เป็น Android สิบหก ถ้า Android สิบหก นะจะมีความไหลลื่นมากนะครับผมอันนี้คือเก็บ detail ของตัวสีสันนะครับ ให้ดูจริงๆเลยว่าจะประมาณนี้นะผมในการใช้ตัวงานวิดีโอก็ถือว่านิ่งนะ มีการสั่นโอยแล้วก็ถ่าย สี่เค ด้วยถือว่าตัวแบรนด์ Xiaomi เป็นต้นเลยทำวิดีโอออกมาได้ดีพอสมควรพัฒนาขึ้นอย่างเยอะเลยผมจากปัจจุบันผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ให้ดูเลยว่ากล้องหน้าสีสันว่าชอบแบบไหนนะครับ ลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ นี่ อันนี้คือกล้องหน้าผมแล้วแต่คนชอบนะถือว่าสีสันก็มีความสวยงามตามแบบของใครของเรานะ กับตัว POCO M8 Pro ห้า จี แล้วก็ Redmi Note สิบห้า Pro นะครับ นี่นี่คือรูปภาพนะครับ สีสันดีมากในการทำ Portrait หน้าชัดหลังเบลอก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect เลยทั้งคู่นี้นะครับ ซึ่งพีชอบมากเลยหลังจากพีทำการสัมผัสมานะครับ Perfect กล้องหน้า Perfect มาก สามสอง ยี่สิบไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าความคมชัดแล้วก็สีสันเห็นว่าตัว สามสองน่ะมันจะสามารถทำการซูมแล้วก็เก็บ detail ของภาพ แล้วก็เนื้อสีได้อย่างออกมาได้สุดสุดจริงครับ นี่ อันนี้คือการถ่ายที่ภาพแบบ normal เหมือนกันนะครับ โห สีโคตรดีอะ skin tone ดีมากเลยกับทั้งคู่นี้นะครับ ผมบอกเลยว่า work มากครับ สีสันมีความสวยงามไว้ของภาพออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก อันนี้พีทำ เอ ไอ นะครับผมทดสอบในการถ่ายเสร็จ แต่บอกว่าทั้งคู่สีสันลงตัวมากแล้วก็ perfect จริงสำหรับการเล่นเกมนะ มุมมองพีนะ อาร์ โอ วี สูงสุดทั้งคู่ทำออกมาเล่นเกมดีมาก เพราะว่า ซี พี ยู กระบวนการผลิตให้มา สี่ นาโนเมตรเท่ากัน จัดการความร้อนจัดการพลังงาน จี พี ยู ก็ไม่มีความแตกต่างกัน เกม Genshin Impact ถ้าใครชอบในการปรับสูงสุดและ ซี พี ยู ที่มีความละเอียดบอกเลยว่าทั้งคู่ก็ใช้งานตอบสนองดีมากในปีนี้ ปรับสูงสุดสบาย Free Fire สูงสุดสบาย บอกเลยว่า gyro ก็ดีทั้งคู่ พีสัมผัสมาแอปธนาคารก็ support ทั้งคู่ได้เหมือนกันนะครับ นี่มาดูว่าลำโพงจะมีความแตกต่างกันไหมในการใช้งานนะครับ ซึ่งพีขอเปิดแรงเป็นลำโพงสูงสุด ทั้งคู่สามารถปรับเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการปรับเสียงได้ มาดูว่าจะเป็นไงบ้างในการเปิดลำโพงสูงสุดกับทั้งคู่นี้นะครับ อันนี้ POCO M8 Pro ห้า จี นะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
Redmi Note สิบห้า Pro ห้า จี นะครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
คือบอกตรงนะเสียงไม่มีความแตกต่างกันนะผมเสียงเหมือนกันทุกประการนะครับผมอันนี้ยืนจากพีแล้วว่าพีใช้งานมาก็ดูว่าเสียงทุกอย่างเหมือนกันแบตอึดเท่ากันทั้งสองนี้หนึ่งวันเพียงพอต่อการชาร์จหนึ่งครั้งแต่ถ้าใครชอบในการ fast charge ที่เร็วๆก็ไปตัว POCO นะครับผม เอ็ม แปด Pro ให้ fast charge มาหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ สี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ทำการ support ในการใช้งานเป็น power bank อุปกรณ์อื่นคือ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ในการจ่ายไฟอุปกรณ์อื่น ก็ถือว่าทำออกมาดีมาก อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีหัวชาร์จ มีเคสทั้งคู่เหมือนกันเลย อันนี้คือเคสนะครับผม นี่เคสเหมือนกันนะครับผมในการใช้งานจริงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวเคสแล้วก็ตัวหน้าจอถือว่าเพียงพอมาก ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้ง สอง ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่พีให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงเสาร์นี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง PrePlay ด้วยนะครับ